ก็ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ มาถึง <coughs> ชุด สรุป2ตัวบนนะครับสรุปเป็นแนวทางให้ก่อนที่จะไปคัดเน้นนะครับก็ จะเป็นการ คัดชุดสรุปให้นะครับ ก็เรามาดูชุดสรุปเบื้องต้นกันก่อนนะครับจะเป็นยังไงเนาะส่วนสูตรเพิ่มเติมนะครับ ชุด สูตรเพิ่มเติม สูตรตัดสูตรดับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปแต่อันนี้แอดเอาตัวอย่างมาให้ชมกันก่อนนะครับเนาะก็จะได้ทั้งหมด4คู่นะครับ4คู่ตรงๆเนาะ นะครับ4คู่ตรงๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับ จะเด่นตัวใดเดี๋ยวแอดเอามาให้ชมในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้นะครับแอดก็จะเอาเป็น แนวทางเบื้องต้นเผื่อเพื่อนๆจะได้ไปหาลอตเตอรี่กันก่อนนะครับกับเช้าในวันนี้นะครับเนาะ นะครับเราไปดูกันนะครับ หลักสิบนะครับ ของเราได้2และ8นะครับเป็นชุด2ตัวบนนะครับแอดสรุปให้ สรุปมาเป็นเบื้องต้นนะครับหลักสิบก็คือ2และ8นะครับ นะ2และ8นะครับหลักหน่วยก็จะเป็น5และ6นะครับเนาะจับคู่ได้นะครับ นะ จับคู่นะครับก็จะเป็น28นะครับ เฮ้ย26สิ ไปแล้ว คอยนี่ นับมือเนาะ คิดเลขลาย <laughs> เอา26เป็น26นะเพื่อนๆนะ26นะครับ25เด้อ86เด้อ85เด้ออ่ะ นะครับได้4ชุดนี้อ่ะเพื่อนๆคิดว่า จะเป็นยังไงนะครับ นะ4คู่ตรงนี้นะครับนะ มันก็จะไปเข้าทางกับอีกหนึ่งสูตรก็คือเหรียญเลขเด่นนะ โอ้ผมขีดนี่อย่างก็ขีดว่าตรง มือนี่โมดีเลยนะ <laughs> เอาสี่คู่นี้นะครับ สี่คู่นี้เด้อ จะเป็นยังไงนะครับเนาะ ก็ เอาไปเป็นแนวทางดูนะครับนะครับแล้วก็ในทีนี้นะครับ ในชุด3ตัวบนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ ชุด3ตัวบนนะครับก็จะอยู่ ในคลิปนี้เช่นกันแต่แอดยังไม่คัดเน้นให้นะครับแอดจะ เอาเป็น ตัวเลขนะครับตัวเลข เป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับแต่แอดยังไม่คัดให้นะแอดจะเขียนเป็น รายละเอียดให้ชมก่อนนะครับถ้าท่านชอบตัวใดท่านก็นำไปใช้ก่อนแค่นั้นเองนะครับจะได้หาลอตเตอรี่กันเนาะเผื่อเป็นรางวัลที่1นะอ่ะนะครับและทีนี้นะครับเราก็ไปดูกัน นะครับ เพื่อนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางข้อมูลที่ได้นะครับจากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับ ให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะส่วนเพื่อนๆที่อยากจะเป็นเพื่อนกันที่กลุ่มที่ไลน์นะครับก็พิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วก็ HG59 กดค้นหาเข้าไปแล้วก็ไปเป็นเพื่อนกันนะครับเพิ่มเพื่อนกับเพื่อนกันนะครับเนาะจะได้พูดคุยกันนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ที่สอบถามนะครับเนาะนะครับนะหากท่านไม่ชอบท่านก็ติดตามตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ และทีนี้นะครับเราก็จะไปดูนะครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ แต่แอดยังไม่คัดให้นะครับ แต่มันมีอยู่4คู่นี่แหละนะครับ4ตัว4ชุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดมาคัดให้ ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ นะครับเราก็ดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ ชุด3ตัวนะครับเลขหลักร้อยของเราก็จะได้นะครับ7หลักร้อยเราได้ เลข7นะครับ790เนาะ เดี๋ยวแอดขอเขียนตรงนี้ด้วยนะหลักร้อยก็จะเป็น790นะครับจับ3ตัวเลยนะครับ ก็จะเป็น726นะครับ726 786 725นะครับ785นะครับ แล้วก็เป็นนะครับ926 986นะครับ925นะครับ985นะครับ แล้วก็เป็น0 2 6 0 8 6 0 2 5นะครับ แล้วก็เป็น0 8 5นะครับนี่ เดี๋ยวแอดขออนุญาตปรับกล้องเข้านี่นะครับในชุด3ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแอดจะมาคัดให้อีกทีนะครับ ในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวแอดจะมาคัดให้อีกทีในคลิปต่อไปนะครับ เนาะสำหรับ สูตร3ตัวบนนะครับเนาะ3ตัวบนและ2ตัวบนนี่คือชุดสรุปนะครับเป็น3ตัวและ2ตัวแอดให้ไว้เป็นเบื้องต้นดูก่อนนะครับเนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกับชุดนี้นะครับอันนี้แอดมาเขียนเบื้องต้นให้นะครับเด่นนะครับ ถ้าเป็นเลขเด่นนะครับเพื่อนๆนะ มันก็จะเด่นอยู่ที่5และ6นะครับมา นะครับ เด่นที่ 5 และ 6 นะครับ นี่ ถ้าเป็นส่วนตัวแอดนะครับ ก็จะมี 26 25 86 85 อยู่ในครบคู่ทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไปดูรอดูในชุดเด่น 10 หน่วยบนว่าจะเป็นยังไงจะมาตัวใดนะครับ ก็คงจะต้องเป็นคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะในชุดสรุปนี้นะครับ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ ช่องสูตรเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ